รับมีดหน่อย ตั้งกระทะ ใส่หมู ใส่น้ำ ใส่น้ำให้ท่วมหมู นะคะนะคะใส่น้ำ ท่วมยังอ่ะท่วมแล้วหมูจมน้ำแล้วจมหรือยังจมจมแล้วจมแล้ว อ่ะใส่เกลือหนึ่งช้อนเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องหมูของเราจะน้ำแห้งเลย มาได้ครึ่งทางละ พอน้ำมันเริ่มงวดแล้วนะคะเสียงกระทะมันก็จะดังฟูฟูฟูเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมไม่มีน้ำแล้วพอไม่มีน้ำกระทะมันก็จะดัง แล้วก็ น้ำตรงนี้ที่ออกมาก็คือน้ำมันที่ได้มาจากหมูนี่เองนะคะ เราก็จะทอดหมูโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยด อยากจะอวดน้ำมันดูสิ <laughs> น้ำมันที่ได้มาจากหมูแท้ๆเลยไม่ได้ใช้น้ำมันเลย ออกมา ได้ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรได้มั้ง น้ำมันที่อินเดียแพงมากเลยนะไม่รู้แพงอะไร ได้แล้วแหละได้แล้วแหละโอเคขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ